สวัสดีครับ หลักสูตรฝึกอบรมทางด้านสถิติและวิจัยปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เราก็ยังคงเปิดสอนนะครับในสถิติพื้นฐานทั่วไป เช่นการใช้โปรแกรม AMOS Basic นะครับ โปรแกรม Mplus นะครับ โปรแกรม LISREL Stata เอส พี เอส เอส Smart พี แอล เอส นะครับ แล้วก็การวิเคราะห์ข้อมูลนะนะครับ อันนี้เป็นเบสิกพื้นฐาน รวมไปจนถึงการวิเคราะห์ถดถอยพหุ การวิเคราะห์ถดถอยโลจิสติกนะครับ ในเนื้อหาของการวิเคราะห์ AMOS Basic ก็มีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่กำลังจะเรียนต่อปริญญาเอกหรือจะใช้เซมในงานวิจัยหรือวิทยานิพนธ์นะครับ ส่วนหลักสูตรถัดมานั้นก็จะเป็น Advanced นะครับ เป็น เซม Advanced AMOS นะครับ เนื้อหาก็จะเข้มข้นมากกว่านะครับ ในหัวข้อถัดไปนั้นนะครับ ก็จะเป็นเรื่องหลักสูตร Data Analysis นะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังสนใจจะวิเคราะห์ข้อมูลเองนะครับ วิเคราะห์แล้วไม่ซิกนะครับ ไม่เหมือนในที่เรียนนะครับ ไม่มั่นใจว่าวิเคราะห์ถูกหรือไม่ ก็แนะนำให้เรียน Data Analysis ก่อนนะครับ ในหัวข้อถัดไปเป็นเรื่อง Multiple Regression นะครับ ก็จะสอนในลักษณะที่นะครับเป็นทางด้านเทคนิคนะครับ ในการวิเคราะห์ Multiple Regression นะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากการเรียน Multiple Regression ในชั้นเรียนนะครับ เพราะว่าเราจะเน้นการใช้เทคนิคเป็นหลักนะครับ ในหลักสูตรของ Multiple Regression นี้นะครับตัวถัดมานะครับ จะเป็น Logistic Regression นะครับ Logistic Regression ก็คือสำหรับงานที่มีตัวแปรตามเป็นกลุ่มนะครับตัวแปรตามที่เป็นกลุ่มเช่น nominal นะครับ ที่มีอยู่สองค่านะซื้อไม่ซื้อใช่ไม่ใช่นะครับหรือมีหลายกลุ่มนะครับ หรือจะเป็นอันดับนะครับ ในลักษณะตัวแปรตามที่เป็นตัวแปรกลุ่มนะครับ หรือเป็นอันดับก็แนะนำให้ใช้ Logistic Regression นะครับ ตัวถัดมาก็คือ LISREL นะครับ LISREL นี่ถือว่าเป็นโปรแกรมในตำนานนะครับสำหรับผู้บุกเบิกนะครับในการวิเคราะห์เซมนะครับ ซึ่งเราก็จะสามารถเรียนรู้ได้นะครับ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไปท่องศัพท์เทคนิคหรือจากอนนะครับในข้อจำกัดของ LISREL อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือมันมี jargon นะครับ jargon ก็คือศัพท์เฉพาะนะครับ ศัพท์เฉพาะที่นะครับ ใช้สำหรับตัวโปรแกรมเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการเรียกว่าเป็น lambda x lambda y นะ beta คือใช้ อะไรครับการเรียกนะครับ ตัว การเรียกพารามิเตอร์ต่างๆในโปรแกรม LISREL นั้นนะครับจะอิงกับ ชื่อทางด้านกรีกนะครับอักษรกรีกนะเป็นหลักนะครับดังนั้น การ ใช้โปรแกรม LISREL ในยุคแรกๆเนี่ยนะครับ ก็จะนิยมท่องศัพท์กันนะครับท่องศัพท์กัน ดังนั้นแล้วก็มาเขียนตัวโค้ดนะครับซึ่งนะครับทำให้เวลาเรียนที่จะใช้ LISREL นั้น ก็จะยุ่งยากนะครับเล็กน้อยแต่ว่าการ ใช้ LISREL นะครับก็ยังมีช่องทางอื่นที่ไม่จำเป็นจะต้องไปท่องศัพท์นะครับเราสามารถวิเคราะห์รัน LISREL ได้ปรับโมเดลได้ โดยที่นะครับใช้เทคนิคที่ไม่ต้องเขียนคำสั่งนะครับขึ้นมา มาดูตัว ถัดมานะครับก็คือโปรแกรม Stata นะครับ โปรแกรม Stata นั้นเป็นโปรแกรมที่ได้รับการยอมรับนะครับ โดยทั่วไปนะครับในวงวิชาการนะครับ ถ้าคำแนะนำของผมก็คือว่า ถ้าเราคุ้นชินกับ เอส พี เอส นะครับในประเทศไทยเนี่ยนิยมใช้ เอส พี เอส กันเยอะนะ ผมแนะนำให้เรียนรู้การใช้โปรแกรม Stata นะครับเป็น second โปรแกรมนะครับเป็นโปรแกรมที่สองนะนะครับ เพราะว่า โปรแกรม Stata นั้นนะครับ มันมีหลากหลายนะครับมีความหลากหลายในสถิติที่ใช้วิเคราะห์นะครับ ซึ่ง ความหลากหลายเนี่ยนะครับ บางครั้งเนี่ยนะครับเราไม่สามารถใช้โปรแกรมใดโปรแกรมหนึ่งวิเคราะห์ได้นะครับมันอาจจะใช้โปรแกรมอื่นวิเคราะห์นะครับในฟังก์ชันนี้นะครับโปรแกรมที่ผมแนะนำนะครับที่จะเรียนรู้นะครับเป็นโปรแกรมที่สองนะครับ ก็คือโปรแกรม Stata นะครับ มาดูตัวที่ ถัดมานะครับตัวถัดมานะครับตัวนี้เป็นการใช้ Smart พี โอ เอส นะครับโปรแกรม Smart พี โอ เอส ก็จะเป็นการวิเคราะห์ SEM ทางเลือกนะครับ SEM ทางเลือกก็คือว่า เราไม่สามารถวิเคราะห์ ซี บี เซม ได้นะครับเช่น Amos LISREL อย่างเงี้ยนะครับเราไม่สามารถวิเคราะห์ได้เราก็อาจจะมา ใช้ทางเลือกในการวิเคราะห์ Smart พี โอ เอส นะครับ เป็น อันนี้จะเป็น วี บี เซม นะครับตัวนี้นะครับ Smart พี โอ เอส จะเป็น วี บี เซม นะครับดังนั้นเราก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับ ซี บี เซม กับ วี บี เซม นะนะครับ ตัวถัดมาก็จะเป็น ดี อี เอ กับ Tobit Regression นะครับ เน้นการวิเคราะห์ประสิทธิภาพนะครับถ้าเกิดเราต้องการวิเคราะห์ประสิทธิภาพของหน่วยงานองค์กรก็แนะนำนะครับให้ใช้ ดี อี เอ นะครับ ตัวถัดมาก็ Adenco Adenco ก็จะเป็น วี บี เซม อีกตัวหนึ่งนะครับคล้ายๆกับ Smart พี โอ เอส แต่ถ้า ที่ใช้กันเยอะนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Smart VS แต่ว่า Elenco เนี่ย จะสามารถใช้ได้ฟรีประมาณ หนึ่ง ปีนะครับ ส่วน Smart VS นั้นรู้สึกจะให้ได้ใช้ประมาณสัก หนึ่ง เดือนนะครับ ใช้ฟรีประมาณ หนึ่ง เดือนสำหรับ Smart VS ส่วน Elenco นั้นใช้ทดลองใช้ฟรี หนึ่ง ปีนะครับ ดังนั้นนะครับตัวนี้ก็จะเป็นทางเลือกสำหรับ VBSEM อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ Elenco ตัวถัดมาก็คือโปรแกรม Mplus นะครับ ก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่ อยู่ในช่วงบุกเบิกนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ นอกจาก LISREL Amos แล้วก็จะมี Mplus อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ข้อดีของ Mplus ก็คือว่า เป็นโปรแกรมที่ออกแบบมาสำหรับการวิเคราะห์ตัว ตัวแปรแฝงนะครับ หรือ latent variable เป็นหลักนะครับ ตัวถัดมาก็คือโปรแกรม R นะครับ โปรแกรม R ก็ถือว่าเป็นโปรแกรมหนึ่งซึ่งนะครับ นิยมใช้ในหลาย ๆ แห่ง เพราะว่ามันเป็น Open Source นะครับ การใช้โปรแกรม R นั้นจะแตกต่างจากโปรแกรมอื่นนะครับ ผู้ใช้จะต้องมี ความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้นะครับโปรแกรมนะสูงกว่านะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ยากครับ เราก็สามารถเรียนรู้ใช้ได้นะครับสำหรับโปรแกรม ตัวถัดมาก็คือ SEM ใน Stata นะครับ ก่อนหน้านี้เป็น Stata ทั่วไปนะครับ แต่ว่า เราสามารถเรียนรู้ใช้ SEM ใน Stata ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมเฉพาะนะครับสำหรับ SEM ใน Stata นะนะครับ นอกจากนี้นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็จะมี SEM ในหลาย ๆ โปรแกรมนะครับ แต่ SEM ตัวนี้จะเป็น SEM สาม วันนะครับก็จะครอบคลุม Basic Advanced และก็ Intensive นะครับ ซึ่งนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจเกี่ยวกับโปรแกรม SEM ได้ดีขึ้นนะครับ ก็แตกต่างจาก SEM ที่เรียน หนึ่ง วันนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นนะรวมเอาเนื้อหาเกี่ยวกับ Basic นะครับ Advanced Intensive SEM เข้ามาด้วยกันนะครับ สำหรับ หลักสูตรตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับหลักสูตรสำหรับนะครับ ผู้ที่นะครับ เรียนอยู่ระดับมัธยมนะครับ อยากจะลองทำวิจัยเองนะครับ ก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้นะครับ หรือนะครับ ผู้ที่จบปริญญาตรีแล้วอยากจะลองทำวิจัยเองนะครับ ในปริญญาตรีนั้นส่วนใหญ่มักจะเป็น report นะครับ นะในปริญญาตรีส่วนใหญ่นะครับ มักจะเป็น report report กับงานวิจัยต่างกันนะครับ report ก็คือรายงานนะนะครับ thesis หรือ dissertation นั้นนะครับก็จะเป็น งานวิจัยนะครับ แต่ report นั้นไม่จำเป็นต้องเป็นงานวิจัยนะนะครับดังนั้นจึงมีความแตกต่างว่า ใน การเรียนรู้ในระดับปริญญาตรีนั้น ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแค่รายงานนะครับ บางคนก็มีการใช้คำว่าเป็นงานวิจัยบ้างนะนะครับ ซึ่งมันจะเป็นงานวิจัยที่เต็มรูปแบบหรือไม่นั้นนะครับ ด้วยด้วยด้วย เนื้อหาของระดับการศึกษาก็คือปริญญาตรีก็เรียกว่า undergrad นะนะครับ มันก็จะมีความ ยากง่ายนะครับต่างกันนะครับ ดังนั้น ในระดับปริญญาตรีเนี่ยนะครับ ประมาณเกือบเกือบเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าเป็น report มากกว่านะครับ ไม่น่าจะเป็นงานวิจัยนะครับ ทีนี้มาดูนะครับ เนื้อหาถัดมาก็จะเป็นโปรแกรม JMP นะครับ โปรแกรม JMP ก็จะเป็นโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ โปรแกรม JMP เนี่ยนะครับเป็นโปรแกรมที่พัฒนาต่อยอดนะครับหรือพัฒนาโดยทีมของ เอ เอ เอส นะครับ เอ เอ เอส ก็จะเป็นโปรแกรม การวิเคราะห์ข้อมูลตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งนะครับ เอ เอ เอส นั้นนะครับก็จะเป็น คล้ายๆกับ Stata นะนะครับ เป็นโปรแกรมที่ได้รับการยอมรับในระดับสากลนะครับโปรแกรมที่เขานิยมกันก็จะเป็น เอ เอ เอส กับ Stata นะครับ เอ เอ เอส นั้นนะครับจะทำงานอยู่ที่ host นะครับหรือระบบ ออนไลน์นะครับ ส่วน JMP นั้นจะเป็นออฟไลน์นะครับ ดังนั้นนะครับผมไม่ได้สอน เอ เอ เอส นะครับ เพราะว่า มันจะต้องนะครับใช้แบบออนไลน์ใช่ไหมครับ การที่เรานะครับวิเคราะห์ข้อมูลโดยแบบออนไลน์เนี่ยนะครับ มันก็จะมีลักษณะนะครับ อุปสรรคเนี่ย ถ้าเกิดเราวิเคราะห์แบบออนไลน์นะถ้าเกิดอินเทอร์เน็ตไม่มีหรืออินเทอร์เน็ตนะครับใช้ไม่ได้นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะวิเคราะห์ เอ เอ เอส ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นโปรแกรม JMP นั้นนะครับ มันเป็นออฟไลน์นะครับ มันก็ยังสามารถวิเคราะห์ได้นะสำหรับโปรแกรม JMP ก็จะเป็นอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นโปรแกรมใหม่นะ เนื้อเนื้อหาถัดมาก็จะเป็นเรื่องการวิเคราะห์ proposal นะครับ proposal นะครับก็คือปกติแล้วผมไม่ได้สอน proposal นะผมจะจะจะสอนสถิติกับวิจัยนะครับ แต่ว่าที่ผมเปิดสอน proposal เพราะว่า มีบางท่านนะไปเปิดสอน proposal แล้วก็ ผมมองว่าเขาเก็บค่าใช้จ่ายสูงมากนะครับ แล้วก็ เนื้อหานะครับ เหมือนกับเสื้อสำเร็จรูปเลยนะครับเราผมก็มองว่าเอ๊ะนะครับเราก็เปิดเป็นทางเลือกนะครับ แต่เป้าหมายหลักๆของผมก็จะสอนสถิติวิจัยนะครับตัวเขียน proposal นั้นก็จะเป็นทางเลือกให้สำหรับท่านที่ อยากจะมาเรียนกับผมนะครับ ค่าใช้จ่ายนะครับ ก็นะครับหนึ่งหลักสูตรก็จะใช้เวลาโดยเฉลี่ยแล้วก็ประมาณ หนึ่ง วันนะครับ โดยปกตินะหลักสูตรก็จะเป็นหลักสูตร หนึ่ง วันนะครับ หกชั่วโมงตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง สิบหกนาฬิกานะครับ มีค่าใช้จ่ายอยู่ สี่พันห้าร้อย บาทต่อหลักสูตรนะครับหรือจะเป็นเรียนแบบเหมาจ่ายก็ได้นะครับ ซึ่งเรียนเหมาจ่ายก็จะมีอยู่หลายรูปแบบนะครับ ก็ สนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับ อันนี้เป็นภาพเก่านะสมัยที่ยังสอนอยู่ที่นครปฐมนะครับ เพราะว่าอันนี้สอนอยู่ที่ onsite นะครับ หมายว่าสอนที่ นครปฐมนะครับปัจจุบันเนี่ยก็จะสอนทางผ่าน Zoom นะครับ เพราะว่ามันสะดวกกว่านะนะครับ เราก็สามารถที่จะเรียนผ่าน Zoom ได้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่สอนผ่าน Zoom นะครับ ทั้ง เอส พี เอส เอส Stata แล้วก็ l i s t e l S E M นะครับ ในการเรียนผ่านระบบออนไลน์ใน Zoom นั้นนะครับ สามารถที่จะบันทึกนะครับเป็นวิดีโอไว้ได้นะครับ แล้วก็เก็บไว้ทบทวนนะนะครับ อันนี้คือข้อดีนะครับ ข้อดีของการเรียนผ่าน Zoom นะก็คือว่า สามารถที่จะนะครับดาวน์โหลดนะครับเซฟไฟล์ที่เป็น วิดีโอเก็บไว้ทบทวนภายหลังได้นะครับ ในการเรียนนะครับถ้าเกิด ตัว ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นลักษณะการเรียน โดยที่นัดหมายกันมานะครับ นัดหมายกันเวลาว่างทั้งคู่นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ นะครับ เวลาช่วง เก้าโมงเช้าถึง สิบหกนาฬิกานะครับ ในวันที่นะครับนัดไว้นะนะครับ จะเป็นจันทร์ถึงศุกร์หรือเสาร์อาทิตย์ก็ได้นะ จะเป็นวันหยุดนะครับ ก็นัดล่วงหน้ากันนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นการเรียนตัวต่อตัวนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเรียนผ่านออนไลน์ได้นะครับถ้าวิเคราะห์ไม่ซิกนะไม่ฟิตนะครับ ไม่รู้ทำยังไงก็ สามารถปรึกษาได้นะครับ โดยที่นะครับผมจะให้คำปรึกษานะครับการวิเคราะห์ข้อมูล การเตรียมตัวสอบวิทยานิพนธ์ เตรียมตัวนะครับที่จะทำวิจัยในระดับปโทปเอกนะครับ ถ้าสนใจนะครับก็นัดหมายนะครับ นัดหมายเกี่ยวกับ หลักสูตรที่เรียนนะครับ แล้วก็ นัดวันเวลานะครับ เมื่อได้นะครับวันเวลาแล้วก็สามารถที่จะ โอนค่าใช้จ่ายผ่านบัญชีธนาคารนะครับตั้งต่อไปนี้ได้นะครับ ท่านใดนะครับสนใจผลงานต่างๆของผม ก็สามารถติดตามผลงานต่างๆผมได้ใน สอง ช่องทางใน YouTube กับ Facebook นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ